ลิเวอร์พูลตกลงขายเบนโด๊ค ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ โดยแจ็คลัสบี้ เบนโด๊คเตรียมย้ายซบบอร์นมัธในต้นสัปดาห์หน้า หลังลิเวอร์พูลตกลงค่าตัวปีกชาวสกอตแลนด์ที่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ โด๊คถูกตัดออกจากทีมชุดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันศุกร์ ขณะที่การเจรจาระหว่างแชมป์เก่าและคู่แข่งกำลังคืบหน้า สำนักข่าว This is Anfield เข้าใจว่าทั้งสองสโมสรตกลงค่าตัวราว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์แล้ว โดยดาวรุ่งจะเข้ารับการตรวจร่างกายกับเดอะเชอรี่ เมื่อผ่านขั้นตอนโด๊คในวัย สิบเก้า ปี จะเซ็นสัญญาระยะยาวกับบอร์นมัธเพื่อเป็นตัวแทนของดองโก อูวัตตาร่า ที่เพิ่งย้ายไปเบรนท์ฟอร์ด สี่สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์เมื่อคืนวันเสาร์ จังหวะก้าวใหม่ ใต้แสงไฟ เบนโด๊คกับการเดินทางครั้งใหม่ สัญญาใหม่ ใจยังไหว ความมุ่งมั่นยังคงอยู่แม้เปลี่ยนสีเสื้อ จากค่าตัวเล็กสู่ราคาเอก จาก หกแสน ปอนด์ที่เซลติก สู่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ในวันนี้ บอร์นมัธชิงความได้เปรียบจากหลายทีม ด้วยการเสนอราคาที่ใกล้เคียงกับที่ลิเวอร์พูลต้องการ การย้ายครั้งนี้ทำให้ซัมเมอร์ที่วุ่นวายของหงส์แดง มีการขายนักเตะเป็นรายที่ แปด รวมรายได้รวม สองร้อยสิบหก ล้านปอนด์ นี่จะเป็นการขายที่มีมูลค่าสูงสุดอันดับ สิบห้า ของสโมสร และถือเป็นกำไรชัดเจนจากเงิน หกแสน ปอนด์ที่จ่ายให้เซลติกเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่สำคัญเงินก้อนนี้จะถูกบันทึกเป็นกำไรสุทธิในบัญชีสโมสร ช่วยปรับสมดุลด้านกฎการเงินของพรีเมียร์ลีก ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลก็ได้กำไรเต็มจากการขายจาเรลควานซาไปไบเออร์เลเวอร์คูเซน สามสิบห้า ล้านปอนด์ เคเลเฮอร์ไปเบรนท์ฟอร์ด สิบแปด ล้านปอนด์ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไปเรอัลมาดริด แปดจุดสี่ ล้านปอนด์ และแนทฟิลิปไปเวสต์บรอมวิช สาม ล้านปอนด์ แม้โด๊คถูกมองว่าเป็นหนึ่งในแข้งอะคาเดมี่ที่มีพรสวรรค์ที่สุด แต่เส้นทางสู่ทีมชุดใหญ่ถูกขวางกั้นด้วยการยืนระยะของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ การขาดโอกาสทำให้โด๊คตัดสินใจไปเล่นแบบยืมตัวกับมิดเดิลสโบรเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แม้ผ่าตัดต้นขาจะทำให้ซีซั่นจบก่อนเวลา แต่เขายังฝากผลงาน สาม ประตู เจ็ด แอสซิสต์จาก ยี่สิบสี่ เกม อาร์เน่สล็อตใช้งานโด๊คอย่างต่อเนื่องในพรีซีซั่น โดยมีแต่เพียงซาลาห์ โคดี้กักโป และริโองูโมฮา ที่ลงสนามมากกว่า อย่างไรก็ตามทั้งลิเวอร์พูลและเบอร์เสื้อหมายเลข ห้าสิบ ของเขาก็ต่างเปิดกว้างกับข้อเสนอ เพราะเส้นทางอนาคตชัดเจนกว่า หากได้ไปเป็นตัวจริงสม่ำเสมอที่อื่น การย้ายไปบอร์นมัธจะเปิดโอกาสให้โด๊คได้โชว์พรสวรรค์ในพรีเมียร์ลีก ในขณะที่ลิเวอร์พูลก็สามารถนำรายได้ไปเสริมทีมในตลาดซื้อขายรอบสุดท้ายของซัมเมอร์นี้
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ